ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่อง พระนาคปรกช่อคันไถ กุวัดมหาธาตุ จังหวัดสุโขทัย พระนาคปรกช่อคันไถ กุวัดมหาธาตุ สุโขทัย สร้างเป็นแบบพระปางมารวิชัย ประทับอยู่บนฐานบัลลังก์มีนาคปกเจ็ดเศียรคุม บนเศียรของนาคปรกจะมีช่อดอกไม้ มีลักษณะคล้ายเป็นรูปของคันไถที่ใช้ทำนาของชาวบ้าน ปกคลุมอีกชั้นหนึ่ง นักนิยมสะสมยุคแรกจึงเรียกว่าพระนาคปกช่อคันไถนั่นเอง พระนาคปกช่อคันไถเป็นพระที่พบได้น้อยมาก ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อชิน ส่วนเนื้อดินมีน้อยมาก ด้านหลังขององค์พระปรากฏให้เห็นสองลักษณะคือ หลังตันและหลังลายผ้า ส่วนศิลปะที่ปรากฏอยู่บนองค์พระนั้น เป็นศิลปะสุโขทัย ล้อลพบุรี ด้านหลังเป็นหลังตันและหลังลายผ้า แตกอุออกมาไม่เกินห้าสิบองค์ ทำให้ผู้พบเห็นในปัจจุบัน ไม่ค่อยได้รู้จัก หรือรู้ชื่อพระพิมพ์นี้ องค์จริงสูงประมาณหกเซนติเมตร พุทธคุณสุดยอดของความคงกระพันชาตรี เป็นที่หวงแหนของผู้ที่เป็นเจ้าของอย่างยิ่งครับ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่ Tee Review นำมาเล่าเกี่ยวกับพระนาคปกช่อคันไถ กุวัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัยให้เพื่อนๆได้ฟังวันนี้สำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับ Tee Review สำหรับวันนี้สวัสดีครับ